The Shock.
สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วขวัญน้ำมันพรายนะครับ วันนี้ผมนำเรื่องราวสยองขวัญมาเสิร์ฟถึงบ้านของทุกท่านเลย เรื่องราวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของหนุ่มโรงงานคนหนึ่ง ซึ่งเขาทำงานทุกวัน และเขาไม่คาดฝันว่าจะมีความน่ากลัวสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ในที่ทำงานของเขา จนทำให้เขาไม่กล้ากลับมาทำงานกะกลางคืนอีกเลยครับ
เอาละฮะตอนนี้เรากลับมาที่เรื่องของคุณยาที่รออยู่ครับคุณยาบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งเจอด้วยตัวเองด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงงานหนึ่งในจังหวัดชลบุรีครับเมื่อสัก3ปีที่ผ่านมาที่บอกว่าผวากะดึกและตอนนี้คุณยาอยู่กับเราในสายครับสวัสดีครับคุณยา
ครับผมสวัสดีครับพี่ป๋อง
อ่าฮะยาช่วยผมเสียงดังด้วยนะ
ครับผมครับ
โอเคเหตุผลที่ต้องช่วยผมเสียงดังเพราะว่าผมอายุเยอะแล้วหูเริ่มตึงแล้วนะฮะ <laughs> นะครับช่วยผมเสียงดังด้วยตอนนี้คุณยาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้ผมอยู่ชลบุรีครับอยู่แหลมฉบังครับผม
ชลบุรีนะฮะ อะไรนะ
อยู่แหลมฉบังชลบุรีครับ
อยู่แหลมฉบังชลบุรีแล้วคุณติดตามฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหน
ทาง YouTube ครับ
ทาง YouTube แสดงว่าได้ยินเสียงด้วยได้เห็นหน้าด้วยนะ
ครับผม
แสดงว่าตอนที่พี่
ชัดเจน
ไอนี่ก็เห็นใช่ไหมฮะ
เห็นครับ
<laughs> โอเคนะครับยาแล้วตอนนี้ตัวยาอยู่กับใครครับ
ตอนนี้ผมอยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียวนะถ้างั้นมาเล่าเรื่องนี้ให้พี่แล้วก็แฟนรายการเดอะช็อคฟังหน่อยผวากะดึกเหตุการณ์ที่น้องไปเจอมาที่โรงงานหนึ่งที่ชลบุรีที่ว่าเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างไรครับ
ก็คือตอนนั้นนะครับตอนนั้นผมทำงานอยู่โรงงานบริษัทนี้เมื่อประมาณ3
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
ต้องบอกกันว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันมีอยู่2 คนนะครับที่เจอแต่ว่าเจอที่เดียวกัน
อืม ครับ
แต่ว่าคนละช่วงเวลา
อืม
ก็คือตอนแรกมันเป็น ช่วงเข้ากะใช่ไหมครับเวลาเราไปทำงาน
ครับ อืม
ถ้างานโรงงานมันจะมี2 กะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือถ้าเข้ากะดึกนี่เขาจะเข้า2 อาทิตย์เปลี่ยนครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือช่วงนั้นพอผมเข้ากะ
ครับ
ผมจะเป็นฝ่ายผลิตนะครับก็คือเข้ากะคุมเครื่อง
อืมอืม
CNC อะไรพวกนี้
ครับ
แล้วมันจะมีช่วงพักเบรกช่วง
อืม
เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
ครับ
แล้วทีนี้พอช่วงพักเบรกก็คือผมก็ คือจะไปนอนนะครับไปนอนเหมือนพักผ่อนสายตาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
แต่ว่าไอ้ที่ตรงไปนอนมันจะเป็นห้องแบบ
อืม
เหมือนห้องไอ้ตู้ control ไฟฟ้าครับ
อืม
ก็คือเขาจะปิดไฟแล้วพอเราเดินเข้าไปเนี่ยก็คือตรงนี้มันจะเย็นนะครับก็เลยไปนอน
ครับ อา
แล้วพอเราเดินเข้าไปในห้องมันจะเป็นตู้
ครับ
control แล้วมันจะมีไฟแดงๆเขียวๆตามตู้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ส่อง นะ พอผมเข้าไปนอนช่วงประมาณเที่ยงคืน
ครับ
มันก็ไม่มีอะไรครับช่วงนั้นพอแต่ตอนที่ตื่นขึ้นมา
อืม
ผมมองไปตรงสุดหลังห้องครับ
ครับ
มันมีเหมือนคน นอนอยู่นะครับแต่ว่า
หือ
มันมีเหมือนคนนอนอยู่หลังห้องคือตรงนั้นมันไม่น่าจะมีคนเข้าไปนอนครับคือมันแคบ
อืม อืม ครับ
แล้วก็มันก็มืดนะครับ
อา
แต่ผมมองเข้าไปมันเป็นคนนอนแบบ นอนแต่ว่าเห็นครึ่งตัวนะครับก็คือเห็นเฉพาะช่วงล่างช่วงเอวลงมา
อืม ครับ อืม
แล้วช่วงบนเนี่ยก็คือมันจะบังตู้อยู่ก็คือมองไม่เห็น
อาครับ
แต่ว่าลักษณะการนอนก็คือนอนชันเข่าครับ
หือ
ชันเข่าข้างนึง
อืม
นอนชันเข่าข้างนึงขึ้นมาผม
ครับ
ตื่นขึ้นมาตอนนั้นผมคิดว่าใครไปนอนตรงนั้นมันไม่น่าจะไปนอนได้แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร
เออ ครับ อืม
ก็คือผมก็เดินออกมาทำงานตามปกติอันนี้ก็คือวันแรกนะครับผ่านไปไม่มีอะไร
ครับ ครับ อืม
แต่พอมาวันที่สอง
เออ
ก็คือก็ไปตามปกติ พอตื่นขึ้นมาท
เอีอ
นี้ขาจะกลับออกมา เหมือนเดิมครับ
ครับ
นอนเหมือนเดิมท่าเดิมเลย
อืม อืม
เป็นครึ่งตัวเดิมแต่ว่าคนละมุมนะครับ
เออ
แต่วันนี้อยู่มุมห้องฝั่งนี้
ครับ
แล้วทีนี้มาอยู่มุมห้องอีกฝั่งหนึ่งทางประตูจะออกทีนี้
อา
ผมก็เริ่มสงสัยแล้ว ใครจะไปนอนตรงนั้น
อา
นอนแล้วก็นอนท่าเดิมนอนเหมือนเดิมด้วย
ครับเออ
ชันเข่าเหมือนเดิมครับ
เออ
ทีนี้ผมก็เริ่มสงสัยเอ้าพนักงานทำงานด้วยกันหรือเปล่าอะไร
อืมๆๆ
ก็คือในโรงงานเวลาเข้ากะมันมีพนักงานมา30-40 คนเราก็จะรู้จักหมดใช่ไหมครับใครลักษณะยังไง
ครับ อืมๆ ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าจะใช่พนักงานด้วยกันหรือเปล่า
เออ
คิดว่าเป็นคนนั้นคนนี้เลยมานะครับ
ครับ
ผมก็เลยเดินออกมาแล้วก็ มองดูคนที่คิดว่าจะใช่ครับ
อืม
แต่ก็เห็นเขาอยู่นะเอ้าไม่ใช่แล้ว
ครับ
ทีนี้ผมก็เลย เดินกลับไปดูครับด้วยความแบบ
เออ
สงสัยแหละว่าใครเนี่ย
อืม
แต่พอเดินกลับไปไม่มีใครนะครับ
เดี๋ยวนะ
ก็คือห้อง
คำว่าไม่มีใครคือเขาหายอนาถานไปแล้วเหรอ
ใช่ครับหายไปก็คือมีแต่ห้องเปล่าครับ
อา เออ
ผมก็คิดว่าน่าจะ ใช่เราก็คือ50-50แล้วล่ะ
เออ
ตอนนั้น แล้วทีนี้ผมก็ ไม่ได้ไปนอนห้องนั้นอีกเลยนะครับ
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นก็คือไม่เข้าไปแล้วห้องนั้น
อืม
พอวันหลังมาแต่ว่าไอ้ที่ผมไปที่สงสัยที่สุดก็คือ ตอนนั้นผมไปเข้า พอวันหลังมานะครับก็คือตอนพักเบรก
อา <clears throat>
มันประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองเราก็นั่งเฝ้าเครื่องไปเนาะแล้วทีนี้เหมือนกับเราง่วงนอนครับ
ครับ อืม
ก็เลยกะว่าจะไปหยอดพวกM100สปอนเซอร์อะไรเงี้ยกินแก้ง่วงใช่ไหมครับ
ครับอืม
ก็คือบอกกันว่าโรงงานผมในเวลาเดินออกจากไลน์ผลิตไปพอเดินไป
เออ
ออกไปข้างนอกไอ้ตู้กดน้ำมันอยู่ในโรงอาหารนะครับแล้วตอนกลางคืนมันจะไม่มีคนเลย
ครับ อืม
ก็คือมันจะเป็นอีกโซนหนึ่งมีเป็นประตูเป็นทางเดินยาวๆครับ
อืม
แล้วก่อนเดินไปมันจะมีห้องน้ำแล้วเข้าไป
ครับ
พอผมไปหยอดน้ำอะไรเสร็จผมก็เลยเดินเข้าห้องน้ำไปจะไปล้างหน้าล้างอะไรครับ
อืม
ทำธุระอะไรเสร็จแล้วทีนี้
ครับ
ผมก็เลยเดินไปส่องกระจกแล้วก็ล้างหน้าครับ
อ้อ
แต่ไอ้จังหวะที่ผมก้มลงไปล้างหน้านะครับ
อะฮะเออ
คือพอเราล้างหน้าใช่ไหมครับปกติเราจะแหงนหน้าขึ้นมานิดนึงครับ
อา
ผมมองไปตรงกระจกครับไอ้เงาผมครับมันไม่ได้ก้มตามครับมันไม่ได้ก้มตามลงมา
อืม เฮ้ย เดี๋ยว
ล้างหน้าด้วยกันกับผมครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับผม
คือเงาเราคือเดี๋ยวนะผมพยายามจะนึกภาพคือ ล้างหน้าเสร็จแล้วปรากฏว่าเราเงยหน้าขึ้นมาแล้วเงามันไม่เงยตามเหรอ
ครับ ไม่มันไม่ได้ก้มครับมันไม่ได้ก้มลงมาล้างหน้ากับเราครับ
อ๋อคือเงา คือเงาอะไม่ได้ก้มก้มก้มมาล้างหน้าแบบเราถูกไหม
ครับผม
คือเราอะก้มแต่เงาไม่ก้มเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับผมก็คือผมเห็นประมาณครึ่งตัวคือผมเงยหน้าไปนิดนึงแล้วเห็น
เฮ้ย ครับ เออ
ที่รู้ว่ามันไม่ก้มเพราะว่าไอ้มือมันยังเหยียดอยู่ข้างแขนข้างตัวเหมือนเดิมครับ
ครับ เฮ้ยเออๆ
ตอนแรกผมก็นึกว่าผมแบบ
อะฮะ
ไอ้นั่นหรือเปล่าง่วงนอนเลยหรือเปล่าผมก็เลยเงยหน้าขึ้นมาเอามันก็ปกติตอนแรกทีนี้ก็เลยก้มลงไปอีกรอบแล้วก็มองอีกเหมือนเดิมครับ
ครับ อา ครับ
ทีนี้ผมคิดว่า ใช่ละ คงใช่แน่ละทีนี้
เออ ครับ
ผมก็เลย ลุกขึ้นมาแล้วไม่มองกระจกครับหันขวาเลยแล้วก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งครับเข้าไปข้างในแต่ก็ไม่เล่าให้ใครฟังนะครับ
เออ เออ ครับ
ก็คือเหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปก็คือตัวผมเนี่ยเจอประมาณนี้แต่ว่าเพื่อนผมเนี่ยก็คือถัดมาอีกอาทิตย์หนึ่งเพื่อนผมเป็นเพื่อนผู้หญิงนะครับ
เออ ครับ อา
ก็ทำงานเข้ากะดึก
ครับ
แล้วทีนี้แกเกิดแบบไม่สบายครับป่วย
อืมๆ
ไม่สบายก็เลยแบบ ขอตัวเข้าไปนอนในห้องพยาบาลเลย
ครับ
แต่ว่าโรงงานผมกลางคืนมันไม่มีพยาบาลอยู่นะครับไม่มีหมอไม่มีพยาบาลเลยก็คือมีแต่ห้อง
อืม ครับ
ไปนอนห้องพยาบาลแกก็กินยากินอะไรแล้วก็ไปนอนพักผ่อนมา
อืม
ตอนก็ไปนอนก็เปิดไฟไปเลยครับนอนแกก็เล่นโทรศัพท์ของแกไปอันนี้คือแกเล่าให้ฟังนะครับ
อืม อืมๆๆ
แกก็นอนหันข้างตะแคงหันหลังมาทางประตู
ครับ
แล้วทีนี้สักพักเหมือนกำลัง ใกล้จะหลับครับ
อืม
เหมือนมีคนเดินอยู่หน้าห้องแกบอกครับเดินแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
ครับ
แล้วก็เสียงคุยกันแกก็นึกว่าเป็นพวกหัวหน้างานอะไรมาเอาใบรายงานเอาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืมอืม ครับ
ไม่เอะใจเลยคุยกันนานนะครับ
เออ
ก็เลยเปิดประตูออกไปดู
ครับ
แต่ว่าไม่มีใครนะครับตอนเปิดออกไปก็คือเสียงเงียบไป
เออ เออ
ไม่มีใคร
ครับ
ทีนี้แกก็เริ่มสงสัยแล้วก็เลยกลับมานอนอีกทีนี้ไม่เล่นโทรศัพท์ครับ
อืม
ก็นอนพยายามนอนฟังเสียง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ยินอะไรพอสักพักพอเริ่มจะหลับสงสัยแบบ
เออ
ด้วยความป่วยแล้วก็กินยาแก้แพ้อากาศอะไรอย่างเงี้ยก็ง่วงเนาะ
อาๆครับ
ก็เลยกำลังจะหลับไปบอกว่า มีเสียงคุยกันอีกแต่ทีนี้เหมือนดังในห้องนะครับ
อืม ครับ
เหมือนดังอยู่ข้างในห้องค
เอุ
ยกัน
อๆ
แต่พอแกพยายามจะหันไปดูครับ
ครับ
หันไปไม่ได้นะครับก็คือเหมือนโดนผีอำอะไรเงี้ย
อาๆ
ก็คือมันไปเฉพาะหางตาครับ
ครับ <clears throat>
แกบอกว่าเห็นเป็นเหมือน ผู้หญิงครับ
อืม
ผู้หญิงมีอายุหน่อยแล้วก็ผมขาวๆประมาณ
ครับ
ช่วงไหล่ครับ
อืมๆๆ
แล้วก็ถามว่า
ครับ
มานอนทำอะไรอยู่ตรงนี้เป็นอะไรเป็นใครอะไรประมาณนี้ครับ
เออ เออ
แกก็หันไปไม่ได้แกแต่ว่าหางตาเห็นว่าเป็นผู้หญิงแกก็คิดว่า
ๆครับ
คงโดนผีอำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยพูดในใจว่า อยากได้อะไร
เออ
คืออะไรเดี๋ยวจะทำบุญไปให้อะไรเงี้ย
ครับ
แกเลยบอกแล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกชื่อครับ
เออ
ชื่อนี่มีพยางค์เดียวนะครับ
อา
แต่ว่านามสกุลนี่ยาวมากแกบอก
ครับ
พูดนามสกุลยาวมาก
เออ
แกก็เลยบอกว่า คือในภวังค์นะครับก็บอกว่า
ครับ
เอาเรายาวขนาดนี้แล้วจะจำได้หรืออะไรประมาณนี้
เออๆครับ
ทีนี้เขาก็ก้มมาเลยครับก้มมาข้างๆหูครับห่างประมาณฟุตหนึ่งอ่ะ
อืม
เราพูดว่าเอา จบเรียนจบอะไรมานี่แค่นี้ก็จำไม่ได้
<chuckles> โดนผีด่าโดนผีว่าเออครับ
แต่พอแกหันไปหางตาแต่ไอ้หน้าที่ก้มมาครับเป็นหน้าแบบค้ำๆผู้หญิงแล้วมีสำลีครับยังอุดจมูกอยู่เลยครับแกบอก
เออ ครับ เฮ้ยเหรอเออ
ครับผมมีสำลีอุดจมูกเท่านั้นนะครับแกแบบสะดุ้งแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะครับวิ่งมาแบบไม่ใส่รองเท้าเลยครับวิ่งเข้ามาใน
ครับ เออ ครับ เออๆๆๆๆๆ
คนก็แบบ งงครับแล้วแกก็ร้องเลยครับ
ครับ
แบบกรี๊ดเลยคนก็ไปถามว่าเป็นอะไรอะไรเงี้ยแกก็เล่าให้ฟัง
อืม ครับ เออ
นั่นแหละผมก็เลยเล่าเรื่องผมให้ฟังเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ
เออคือเราก็เจอพี่ก็เจอถ้างั้นผมขออนุญาตถามคุณยาว่าไอ้ที่เนี่ยโรงงานนี้เนี่ยก่อนหน้าเราอะเคยได้ยินอะไรเข้าหูมาบ้างหรือเปล่าว่ามันเคยมีประวัติความเป็นมาเคยมีคนเป็นคนตายอะไรไหม
ครับผม ตอนที่ผมเข้ามาทีแรกเนี่ยก็คือผมก็ไม่ได้สอบถามอะไรเขาเนาะแต่ว่าพอมันมาเกิดเรื่อง
เออครับ อืม ครับ
พอมีคนเล่าอะไรผมไปเล่าให้อยู่ที่ห้องช่างอ่ะเล่าให้ที่ช่างคนหนึ่งแกก็ทำงานมานานแล้วแหละ
อืมๆ ครับ เออ
ผมก็บอกว่าพี่ผมไปนอนอยู่ห้องเนี้ยผมเจอแกก็เหมือนกับ
อืม
หัวเราะฮือๆนะครับ
ครับ
และแกก็พูดว่าโอ๊ยมาแล้วขนาดพี่อยู่นี่พี่ยังไม่กล้าเข้าไปนอนเลยนะอะไร
หือ
ผมก็เลยพูดว่าเอามันยังไงแกก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาแบบ
เออ
สร้างโรงงานใหม่ๆครับที่แรกครับมันมีเหมือนผู้รับเหมาครับ
อา ครับ
มาติดตั้งไฟอะไรครับพวกตู้ control พวกอะไรครับแล้วมัน
อา อา
เหมือนกับโดนไฟดูดนะครับพี่
อ้าวเหรอ
แล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ในนั้นเหรอ
น่าจะในห้องนั้นนะครับผมคิดว่านะ
ในห้องนั้นที่คุณเจออะนะ
ครับผม
เหรออ๋อเป็นผู้รับเหมาเหรอเพราะว่า
ครับผมเป็นผู้รับเหมา
ผมอะมีคำถามที่จะถามคุณยาเหมือนกันว่าลักษณะที่เห็นผู้ชายคนที่นอนเนี่ยลักษณะเป็นผู้ชายผู้หญิงแสดงว่าเป็นผู้ชายใช่ไหม
เป็นผู้ชายครับผมน่าจะเป็นผู้ชาย ครับผมตัวผมผอมครับ
เออ ครับไอ้ที่เห็นในห้องนั้นที่ว่านอนอะนะ
ครับผม
เออแล้วผู้หญิงที่มากระซิบข้างหูพี่เขาล่ะอันนั้นเป็นใครอะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นใครเพราะว่าไอ้โรงงานอย่างนี้มันจะแบบขึ้นไปทางโซนติดเขาติดอะไรหน่อยครับ
เออ ครับ เออครับไม่รู้ถ้าเป็นวิญญาณผู้หญิงนะมาที่มาหลอกพี่เขาเนี่ยเราไม่รู้แต่ว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เราเจอในห้องนั้นเนี่ยตีความจากที่เขาเล่ากันมาเนี่ยที่เดาว่าน่าจะมีคนเคยเจอเนี่ยน่าจะเป็นคนรับเหมา
ครับผม
ที่มารับเหมาทำงานที่นี่แหละแล้วก็เสียชีวิต
ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ
เออเพราะว่าจากที่ยาเล่ามาดูแล้วเนี่ยการมูฟของเขาเนี่ยมันไม่น่าจะมีตรงไหนออกไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ครับ
เออครับ
ก็คือเขาก็นอนปกติก็คือผมก็เดินออกมาเขาก็ยังนอนอยู่ครับ
อืม
แต่พอกลับเข้าไปดูเอาไม่มีใครแล้วก็คือมีแต่ห้องเปล่า
ครับ เออ แต่ณนาทีนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะว่าไอ้ตอนที่เจอเราคงไม่ได้คิดถึงเรื่องผีอะเนาะมันก็คงจะคิดว่าเป็นใครสักคนหนึ่งไปนอนได้ยังไงวะตรงนั้นแคบก็แคบนอนได้เหรออะไรอย่างเงี้ยและยังนึกว่าเรายังนึกว่าน่าจะเป็นคนเนาะแต่สุดท้ายแล้วพอ
ใช่ครับผม ครับ ผมคิดว่าเป็นคนครับ
เขาหายไปแล้วมันไม่ใช่คนน่ะ เออ อะฮะปัจจุบันนี้ยังทำงานอยู่ที่นี่ไหมครับ
ไม่ครับไม่คือผมออกมาได้ปีกว่าๆแล้วครับ
อ๋อคือออกมาแล้ว
ครับผม
เออแต่ไม่รู้ว่าหลังจากออกมาแล้วเนี่ยจะมีใครจะเจอแบบเราอีกหรือเปล่า
<laughs> อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ
ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกันนะแต่นี่คือเหตุการณ์ที่ยาเจอมานะ
ครับผม
เออโอ้โหเป็นไงบ้างฮะถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยไหมกับการเจอผีเจอวิญญาณเนี่ย
ถามว่ามันเป็นครั้งแรกไหมในชีวิตผมเคยเจอมาประมาณ3 ครั้งนะครับ
3ครั้ง
ตอน
แล้วครั้งที่เล่าให้พี่ฟังครั้งนี้เป็นครั้งที่
อันนี้เป็นครั้งที่3ครับผม
อ๋อนี่ครั้งที่3เหรออ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ยาเคยเจอมา1ครั้ง2ครั้ง
ครับ ครับผมสมัยตอนเป็นไอเรียนจบใหม่ๆครับ
อา เรียนจบใหม่ๆแล้วทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาเล่าให้พี่ฟังล่ะครับ
ก็คือมันผมคิดว่ามันเพิ่งเกิดได้ไม่นานนะครับก็เลย
มันจะที่สุดมันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน
ครับผมครับ
แล้วมันก็หาข้อพิสูจน์ไม่ได้เลยจริงๆว่ายังไงซะก็ไม่ใช่คนแน่
ครับผมไม่มีคนแน่นอนครับแล้วอีกอย่างก็คือไอ้ตอนที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ
เออ ครับ
ผมมั่นค่อนข้างจะมั่นใจเลยครับว่าตอนนี้ผมล้างหน้าอยู่แล้วก้มลงไปเนี่ย
เออ ครับ
ไอ้เงาที่สะท้อนในกระจกมันไม่ได้ก้มลงมาตามผมครับคือมันยืนมือข้างตัว
เออ เนี่ย เออๆๆ
เหมือนเดิมครับ
อันเนี้ยอยากจะบอกทุกท่านว่าผมรู้สึกตื่นเต้นและขนลุกตอนที่ยาเล่าอันนี้เหตุผลอะไรทราบไหมครับคืออยากจะบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่ายาเคยได้ดูคลิปนี้หรือเปล่าเมื่อนานมาแล้วฮะมันจะมีคลิปผีผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะมันมีคลิปผีเป็นของต่างประเทศครับเป็นผมก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงทำไม่ทำนะเอาเป็นว่าเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับมันเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะครับเขานั่งอยู่ตรงหน้ากระจกแล้วเขาสางผมหรืออย่างไรนี่แหละปรากฏว่าในตัวน้องเนี่ยสางอยู่แต่ในกระจกอะ
ครับ
หันหน้าไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ไม่ได้สางผมอะเมื่อกี้นึกถึงคลิปนี้ไงตอนที่พอยาเล่าให้ฟังว่าตอนล้างหน้าผมรู้สึกเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคือมันเป็น moment ที่แบบว่าเฮ้ยมันมีคนเจอแบบนี้อะอยู่ดีล้างหน้าแล้วเราก้มลงไปล้างแต่ขณะที่เงาในกระจกมันไม่ได้ก้มตามอะ
ครับผม
เห็นอย่างนั้นกี่รอบสองรอบป่ะ
สองรอบครับรอบแรกผมไม่แน่ใจนะครับก็คือแต่ผมไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาสุดนะครับผมคือมองแบบคือเห็นปุ๊บ
สองรอบเลยเหรอ เออ ครับ เออ ครับ
ถ้าเกิดว่ามีคนยืนข้างหลังเราก็จะเห็นนะครับแต่นี่มันเป็นมีเราคนเดียวในห้องน้ำแล้ว
เออ เออ
มือมันก็ยังเหยียดอยู่ข้างตัว
เออ
ผมก็เลยมองหน้ามาปุ๊บเอาตอนแรก
โอ้
พอเงยหน้ามาปุ๊บก็ปกตินะครับพอก้มลงไปอีกรอบ
เออ ครับ
ทำมือเหมือนล้างหน้าก็คือทีนี้เราจะสังเกตได้ไหมครับรอบสอง
อา เออ
ก็คือผมคิดว่าใช่แล้วแหละก็คือ
ครับ เออและไอ้รอบสอง
รีบเดินออกมาจากห้องน้ำ
ไอ้รอบสองที่ว่าเนี่ยเขาหายไปตอนไหนครับ
ให้หมายถึงที่อยู่ในห้องนะครับ
ใช่ในห้องน้ำนะในห้องน้ำนะตอนที่ล้างหน้านะ
อ๋อก็คือรอบสองเนี่ยก็คือพอผมเห็นปุ๊บ
เออ
ผมก็เดินออกมาจากห้องน้ำเลยครับ
ครับเออก็เดินออกมาเลยนะ
รีบเดินออกมาคือผมไม่ได้มองกระจกเลยผมกลัวว่าถ้าเปิดผมไปมองมันจะมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ ครับ แล้วตัวยาคิดว่าสิ่งที่เห็นในเงาในกระจกนะ มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเห็นในห้องปฏิบัติการห้องนั้นเปล่าที่เห็นเป็นคนนอนอะ คิดว่าเขาเป็นวิญญาณตนเดียวกันไหม
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจอาจจะน่าจะใช่หรือเปล่าครับเขาอาจจะตาม
เหรอ เออ
มาหยอกมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออไม่แน่นะอาจจะตามมาเล่นมาหยอกก็ได้นะแต่ถ้าหยอกแบบนี้เล่นแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เอออ้าวโอเคขอบคุณมากน้องยาเรื่องน่ากลัวครับฟังแล้วพี่ก็ลุ้นแล้วก็ขนลุกตามนี่เรื่องจริงอะดูผ่านยูทูบเจอแล้วพี่ขนลุกจริงอะคือพอดีจังหวะที่เล่าเรื่องของการล้างหน้าแล้วพอมองขึ้นมาแล้วไอ้เงามันไม่ล้างตามเราอะนึกถึงคลิปนั้นเลยอะคลิปไอ้ที่เด็กที่เป็นคลิปต่างประเทศอะที่ว่าเด็กมันส่องกระจกกำลังหวีผมอยู่อะแล้วนี่เงาไม่ได้หวีตามอะอันนี้ก็ขนลุกฮะเออลองไปหาดูกันแล้วกันโอเคยาขอบคุณมาก
ครับผม
นะครับเรื่องของผวากะดึกนะแล้ววันหลังมีโอกาสโทรมาเล่าประสบการณ์ครั้งแรกกับครั้งที่สองให้ฟังอีกนะ
ครับผม ครับผมโอเคครับ
โอเคขอบคุณมากยาขอบพระคุณมากสวัสดีครับนะครับนั่นเป็นหนึ่งเรื่องที่เราได้ฟังกันไปคืนนี้
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับหลังจากได้ชมกันไปฟังกันไป ผมว่านะครับ อีกหนึ่งอาชีพที่ผมต้องเพิ่มเข้ามาใน list รายชื่อของคนที่เจอผีรวมไปถึงอาชีพที่เจอผีมากที่สุดผมคงต้องมีพนักงานในโรงงานนี่แหละครับเพิ่มมาอีกหนึ่งเลย และนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากทุกท่านได้ติดตามกันอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ของเราครับ The Shock 13 และติดตามว่าคราวหน้าเราจะนำความสยองขวัญมาเสิร์ฟให้กับทุกท่านเรื่องอะไรต่อไป
The Shock.